แล้วก็กัวซานะครับเพราะแล้วก็ทำที่นี่แหละครับ คนถามว่าทำที่ไหนบ้างบอกทำที่นี่ที่เดียวเวลามีคอร์สล้างพิษตับ ที่นี่จะมีคอร์สล้างพิษตับนะครับ แต่แล้วก็ผมก็จะมาทำทำทำปากวนให้กับคนที่พิษพิษมันเยอะอะฮะตอนที่พิษมันพิษมันซ่านออกมาเนี่ยก็ทำให้ แล้วก็ เรื่องจัดกระดูกเหลืออยู่ท่าเดียวครับเหลืออยู่ท่าเดียวตอนนี้คือท่าพนมมือพนมมือแล้วกดกระดูกสันหลังนะครับเหลือท่าเดียวจริงๆนะครับท่าอื่นไม่ค่อยกล้าทำนะครับ เมื่อก่อนยังเคยดึงคอดึงอะไรบ้างนะครับแต่พักหลังนี้เริ่มแย่ๆเพราะไม่ได้ใช้นานนะครับแต่ก็ยังใช้ปากกวนอยู่นะครับถือว่าเป็นประโยชน์มากครับเพราะพระพระพระอาจารย์ท่านจะสร้างหมอมือเปล่าใช่ไหมครับหมอมือเปล่าก็อย่างน้อยผมก็ยังได้เศษๆก็ยังดีนะครับอนุโมทนากับทุกท่านด้วยนะครับที่มาได้มาเรียนในเที่ยวนี้นะครับ
แต่มีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ที่ตัวเองได้ อาจจะไม่เกี่ยวกับไอ้ที่จัดกระดูกตอนตอนที่ไปที่นู่นนะคะอาจารย์ก็จะ
นาทิ
พาเดินไปตาม
ฮวงจุ้ยอ่า
เออห่วง ห่วงจุ้ยไปดูห่วงจุ้ยแล้วดูศาสตร์ตัวเลข เออเลยเลยจำได้บ้างตรงนั้นนะคะ
คือว่าโต๊ะโต๊ะข้างหลังกำลังมันอยู่เนี่ยกำลังคำนวณกันอยู่นะ
เออแล้วก็
<laughs> ได้กี่ตัวเนี่ย
ที่ที่จำได้แม่นเลยคือว่าบ้านเรานะคะบ้านเนี่ยถ้ามีหลังคาไปแล้วก็มันมีพื้นอยู่ข้างล่างเนี่ยไอ้หลังคาเนี่ยควรที่จะคุม คุม เพราะว่าถ้ามันไม่คุมเนี่ยมันจะเหมือนกับเรา คือการดูแลการครอบคุมของแบบเทวดาฟ้าดินเนี่ยมันจะไม่คุมเราทั้งหมดนะคะ จำอันเนี้ยได้แม่นอย่างเดียว
เอ๊ะรู้สึกจำผิดไปด้วยนะจำอันเดียวเนี่ย
จำผิดเหรอคะ
<laughs> เพราะว่าหลังคานี่ต้องมีอะไรนะระเบียงออกมารับน้ำเออไม่ใช่ว่าเลยมามาคุมนะให้ให้ให้รับน้ำถ้ารับน้ำได้นี่คือมันว่ารับทรัพย์รับระเบิดรับระเบิดอ่ะ
ให้ให้ระเบียงเลยเหรอคะ
ถ้าเลยให้เลยสิชายคาให้เลย
อ้าวเราเราจำว่าให้หลังคาเลย
นี่เนี่ย ถ้าท่านเลยนี่แสดงจำผิดไปแล้วเห็นไหมเห็นไหมเออไม่ได้ไปทบทวนบ่อยเออ เอ่อถ้าชายคาเนี่ยเหมือนกับเนี่ยโบสถ์เป็นเมื่อกี้เห็นโบสถ์ที่เนี่ยเราไปดูไหมชายคาจะเลยโบสถ์น้ำจะหยดไปที่ระเบียงที่ออกมาปุ๊บเนี่ยแล้วก็เดินวนเวียนรอบได้เนี่ยจะได้ว่า ตำหนักนี้วัดตรงนี้หรือว่าอะไรนะเราจะเอาโบสถ์เอาศาลาวิหารอะไรเป็นหลักนะถ้ามันเดินวนเวียนได้แสดงว่าเงินทองไหลคล่องนะแต่ถ้า อะไรนะไม่มีรับน้ำไม่มีโอกาสที่จะรับเงินรับทองเบื้องบนเขาให้น้ำให้เงินให้ทองมาเราไม่มีอะไรไปรองรับ แสดงว่าจำผิดไปเสียแล้วอดเลยเนี่ยเงินหายไปหมดเลยต้องกลับไปเรียนใหม่ ขอด็อกเตอร์มาแนะนำหน่อยศิษย์รุ่นพี่เราก็อยู่จังหวัดตากเหมือนกัน ด็อกเตอร์เราน่าจะได้คุ้นเคยหน่อยนะเดี๋ยวมีอะไรก็จะได้ฝากเนื้อฝากตัวไปบ้างนะใครที่อยู่ที่ตากเนี่ยนะ อันนี้ด็อกเตอร์พาเฮียมาซ่อมร่างกายด้วย
ขอบคุณพระอาจารย์นะคะ ค่ะก็ ไม่ค่อยชัดอันนี้นะ
อ่าไม่ค่อยชัดนะ
ค่ะ ก็ ในส่วนของตัวเองอะนะคะ ไม่ไม่ไม่ได้ทำเพื่อเพื่อเป็นอาชีพประทับใจพระอาจารย์ว่า พระอาจารย์เล่าเนาะเล่าว่าพาพ่อไปหาหมออันนี้จำ concept ง่ายๆนะคะทีนี้เราก็ไม่ไม่
ยังไม่ได้เล่าให้พวกนี้ฟัง
ค่ะแล้วรู้สึกแบบคล้ายๆว่าไม่ได้พบหมอตามตามที่ที่พ่อเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะพระอาจารย์ พระอาจารย์ก็บอกว่าจะต้องสร้างโรงพยาบาลสร้างหมอท่านพระอาจารย์ก็ทำตรงนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะพระอาจารย์คะก็คือตัวเองประทับใจตรงนี้นะคะก็ก็ไม่เคยบอกที่ไหนก็จะขอบอกตัวเองไปทำงานที่อเมริกามาแล้วนะคะซึ่งข้อจำกัดตัวเองเอ่อ <laughs> เป็นผู้พิพากษาสมทบด้วยประเทศไทยเราเนี่ยเขาบอกว่าห้ามผู้พิพากษาสมทบเป็น ข้อควรระวังว่าเป็นหมอนวด อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยระวังก็ไม่ได้ทำไม่ได้ทำไปเป็นอาชีพแต่ถ้าใครเจ็บป่วยเราก็แอบทำดูแลนะคะก็จะเป็นดูแลเฮียชัยนะคะขณะที่เราไปเที่ยวดอยช้างกันเมื่อเมื่อสองสามอาทิตย์ที่แล้วเฮียชัยก็บอกเป็นที่ขาเราก็กดที่ขาเป็นที่หลังเราก็กดที่หลังนะคะเฮียชัยก็บอกว่าหายเลยบอกเงี้ยนะเออบอกว่าโอ้โหเฮียชัยขนาดนั้นเลยเหรอหมอเทวดามั้งคือขณะที่ทำนะคะก็แฟนเจ๊หยุ่มก็อยู่อยู่อยู่ด้วยนะคะก็ก็อันนี้พูดต่อหน้า คนไข้เลยนะคะก็คือในส่วนของตัวเองนะคะก็จะมาเติมเต็มนะคะก็มีโปรแกรมที่จะไปอเมริกาอีกซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้บอกใครซึ่งไม่มีใครรู้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ขอช่วยช่วยเงียบๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่อยากอยากเติมเต็มให้กับทุกคนที่ไม่ได้เป็นหมอ ตัวเองนะคะ ถามว่าเรียนเรียนมาเยอะไหมก็เรียนมาเยอะถามว่าปฏิบัติไหมมีข้อจำกัดก็เลยไม่ได้ปฏิบัติแต่ประสบผลสำเร็จเมื่อไปอเมริกาก็คือประสบผลสำเร็จสูงก็เลยสนใจที่จะ ทำตามพระอาจารย์ว่าเป็นหมอแล้วก็เป็นโรงพยาบาลเคลื่อนที่ก็ตรงนี้เราก็จะช่วยอย่างเดียวไม่มีค่าใช้จ่ายเข้ามากระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยแต่บางครั้งก็จะมีคนบอกเออเนี่ยกลัวจะไม่หายนะเขาเรียกว่าอะไร ไหว้ครูค่าครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็จะมีก็ก็แล้วแต่ตรงนี้นะคะแต่แต่แต่ส่วนมากก็บอกไม่นะคะค่ะก็ก็ประทับใจในส่วนของพระอาจารย์ที่แล้วก็ยังจะเติมเต็มอยู่ขณะขณะเดียวกันก็จะฝึกมือไปเรื่อยๆแล้วก็ลงตอนนี้ก็ลงคอร์สเรียนที่เชียงใหม่อยู่แต่ไม่รู้จะได้รับการคัดเลือกหรือเปล่าหรือว่าที่ไหนมีแล้วก็จะไปเติมเต็มนะคะก็ถ้าใครอยากจะเอ่อคล้ายๆว่าอยากจะมาดูในส่วนของซึ่งเราเรียนมาที่ที่ประเทศไทยนะคะ ขณะที่ตัวเองไปที่อเมริกานะคะ ทำคนไข้ตัวใหญ่มากนะคะเขาเขาไม่ได้เรียกคนไข้นะคะเขาเรียกลูกค้านะคะค่ะก็ประสบผลสำเร็จในประสบผลสำเร็จสูงมากเขาไม่คิดว่าเอ้ยเป็นผอ.ด้วยเป็นด็อกเตอร์ด้วยจะทำได้เหรอประเทศในในในจังหวัดตากไม่มีใครรู้แม้กระทั่งเฮียชัยแล้วก็เจ๊หยุงก็ไม่รู้นะคะซึ่งซึ่งเพิ่งเพิ่งมาเปิดเผยตอนนี้ต่อพระอาจารย์อยากจะเติมเต็มกำลังใจให้กับทุกคนซึ่งตัวเองเนี่ย ตอนเกษียณเป็นผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดสุโขทัยสิบห้าปีเดิมทีสอนเป็นคนสอนหูหนวกที่ที่ป่ามะม่วงเนี่ยยี่สิบสี่ปีนะคะซึ่งถามว่ามันด้วยใจนะคะตัวเองเป็นคนมุ่งมั่นนะคะมุ่งมั่นที่จะทำอะไรแล้วมันทำได้ทำได้แล้วประสบไม่คิดเลยว่าตัวเองจะทำได้แล้วทุกคนไม่คิดว่าเราจะทำได้หลายๆคนไม่รู้ว่าเราว่าว่าตัวเองทำได้นะคะก็ก็ค่อนข้างเป็นตอนนี้ยังเป็นผู้รักษาสมทบอยู่ซึ่งค่อนข้างระวังตัวตรงนี้นะคะเราเราไม่ได้เรารักษาฟรีว่างั้นเถอะนะคะก็ก็ขอให้กำลังใจกับคุณหมอทุกคนนะคะซึ่งถามว่าบางท่าเขาเป็นข้อห้ามเราก็ระวังอะไรอย่างเงี้ยนะคะในส่วนของในเรื่องของการนวดก็เหมือนกันนะคะเหมือนเหมือนที่สาธารณสุขเขาเขาให้หนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงจดทะเบียนให้ตัวเองก็ทำตามระเบียบหมดนะคะในส่วนตรงนี้สามารถที่จะทำตามกระทรวงสาธารณสุขได้เลยแต่จดทะเบียนไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงแต่ไปต่างประเทศนะคะไม่ได้ใช้ตรงนี้เลยนะคะไม่ได้ใช้ตรงนี้เลยหมายถึงว่าไม่ได้ใช้วุฒิบัตรอะไรหมายถึงอาจจะเป็นน้องนะเขาเป็นเจ้าของร้านเองแล้วก็มั่นใจเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ในในส่วนของครั้งแรกที่ตัวเองเข้าไปอ่ะก็มีการ complain complain ก็คือมีการว่าเออมันไม่โอเคนะสำหรับเราก็พัฒนาในในส่วนของที่ไปเนี่ยประมาณเดือนที่สาม เอ่ออยากจะบอกว่าตัวเองเนี่ย มุ่งมั่นทุกเรื่องนะคะก็ได้ห้าดาวมาด้วยกับลูกค้านะคะให้ห้าดาวเรารู้สึกแบบมีกำลังใจที่อยากจะทำและอยากจะบอกให้ทุกคนว่าทำได้ค่ะถ้ามีใจมุ่งมั่นเปิดคลิปทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศพัฒนาคือเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วอะค่ะและประสบผลสำเร็จถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็เป็นเป็นมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่รู้ว่าเหมือนไก่ย่างห้าดาวของเราได้หกดาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ขอให้กำลังใจทุกคนแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ที่ให้ความรู้ตรงนี้นะคะ
สาธุโอ้ พูดเก่งน่าดูเลยแต่มายอมแพ้เลยเนี่ยไม่จับไมค์ไม่วางไมค์เลย <coughs> โอเค อาตมาเห็นพวกเรานั่งไกลๆกันอาตมาคุยไม่ค่อยออกไม่ค่อยเจอหน้าแล้วรู้สึกแก่แล้วตาไม่ค่อยดีเอาขยับมาข้างหน้าหน่อยเดี๋ยวเราจะขึ้นท่าท่านั่งละ <coughs> ขยับมาหน่อยขยับมาหน่อยขยับมาใกล้ๆนิดหน่อยเพราะนั่งไกลๆครูบาอาจารย์น่ะอะไรนะรู้สึกว่าพลังงานมันไม่ค่อยเข้าไปเท่าไหร่นะ นั่งใกล้ๆกันหน่อย อ่า อ่ะเดี๋ยวเราจะมาขึ้นท่านั่งก่อนเดี๋ยวขึ้นท่านั่งอาตมาจะคุยสักสิบนาทีนะคุยความเป็นมาอะไรเล็กน้อยนะอ่าคุยความเป็นมาเล็กน้อย